จักรวาลนิทานชีวิต ตอนนี้คุณกำลังฟัง nithaninlife เล่าชีวิตในนิทาน พอดแคสต์ที่จะพาคุณย้อนกลับไปสู่นิทานเรื่องที่คุ้นเคย แล้วค้นพบว่ามันสะท้อนชีวิตได้มากกว่าที่คุณคิด สวัสดีครับ มาร่วมฟังเรื่องของวันนี้กันครับ
สวัสดีค่ะ เคยรู้สึกไหมคะว่า บางทีชีวิตเราก็ดูโอเคมากเลยนะ มีงาน มีเพื่อน มีครอบครัว คนนอกมองเข้ามาก็อาจจะบอกว่า เฮ้ย ชีวิตดีจัง แต่ลึกๆข้างในอะค่ะ มันกลับมีเสียงเล็กๆ คอยบอกว่าแบบ เรายังเก่งไม่พอหรือเปล่า หรือดีไม่พอ หรือบางทีก็กลัวๆนะคะว่า เอ๊ะ คนอื่นจะมองเห็นไหมว่าจริง ๆ เราไม่ได้เก่งขนาดนั้น
ครับ ความรู้สึกแบบนี้นี่จริง ๆ แล้วมันใกล้ตัวกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ มันมีชื่อเรียกด้วยนะ คือ imposter syndrome ครับ
Imposter syndrome
ใช่ครับ แต่ไม่ต้องตกใจไปนะครับ มันไม่ใช่โรคทางจิตเวชอะไรแบบนั้น แต่มันเป็นความรู้สึกข้างในลึกๆของเราเองนี่แหละ ที่รู้สึกว่าเราไม่คู่ควรกับความสำเร็จที่ได้มา หรือแบบกลัวคนอื่นจะมองว่าเราไม่เก่งจริง ทั้งที่จริง ๆ ก็มีหลักฐานมีผลงานให้เห็นอยู่
อ๋อค่ะ
จากข้อมูลที่ดูๆมานะครับ เขาบอกว่าคนส่วนใหญ่เลยนะ เกิน 70%เนี่ย เคยรู้สึกแบบเนี้ยอย่างน้อยๆก็ครั้งหนึ่งในชีวิตครับ
โหตั้ง 70%เลยเหรอคะ ไม่น้อยเลยนะคะเนี่ย เหมือนกับที่เคยเห็นคนแชร์ในกระทู้เลยค่ะ แบบอายุยังไม่เยอะมาก 20 กลางๆ ชีวิตภายนอกนี่คือดูดีหมดทุกอย่างเลยนะคะ งานดี การศึกษาดี คนรอบข้างก็ดี แต่เจ้าตัวกลับรู้สึกไม่พอใจในตัวเองตลอดเวลา กังวล เครียดไปหมด ที่น่าแปลกใจก็คือทั้งที่มีหลักฐานชัดๆ ว่าตัวเองก็ทำได้ดีนี่นะแต่ทำไมความรู้สึกว่าเราไม่คู่ควรมันยังอยู่กับเราได้ล่ะคะ
นั่นสิครับ เป็นคำถามที่ดีมากเลย คือปัจจัยมันค่อนข้างซับซ้อนนะครับ อย่างแรกอาจจะมาจากที่เราเองนี่แหละ ตั้งความคาดหวังกับตัวเองไว้สูงมาก
อืม
ๆ สูงจนแบบความสำเร็จเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เกิดขึ้นระหว่างทาง เรามองข้ามไปหมดเลย
อะฮะ
หรือบางทีอาจจะเกี่ยวกับประสบการณ์ในอดีตครับ การที่ไม่ค่อยได้รับคำชม หรือการยอมรับเท่าที่ควร และที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ คือสิ่งที่เรียกว่า เสียงวิพากษ์วิจารณ์ภายในใจ หรือ internal critic
เสียงในหัวเราเอง
ใช่ครับ คือความคิดลบๆ ความคิดจับผิด ที่มันผุดขึ้นมาเอง คอยแต่จะบอกว่าเรายังไม่ดีพอ เราทำพลาดตรงนั้นตรงนี้ตลอดเวลา รวมถึงแรงกดดันจากคนรอบข้าง จากสังคม อันนี้ก็มีส่วนด้วยครับ
เข้าใจเลยค่ะ มันเหมือนมีปีศาจตัวเล็กๆ ในหัว คอยกระซิบอยู่ข้างหูตลอดเวลา แล้วอีกอย่างที่น่าจะเกี่ยวกันมากๆเลย ก็น่าจะเป็นเรื่องการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ
ยิ่งยุคนี้เนาะโซเชียลมีเดียอะไรแบบนี้ เปิดไปเจอแต่ด้านดีๆ ด้านสวยๆ ของคนอื่น
ใช่ครับ การเปรียบเทียบเนี่ยเป็นธรรมชาติของคนเรานะ แต่พอมีโซเชียลมีเดียเข้ามา มันยิ่งกระตุ้นง่ายขึ้นไปอีก แล้วการเปรียบเทียบมันมักจะนำไปสู่ความรู้สึกด้อยค่า รู้สึกไม่พอ ไม่ดีพอ หรือ inadequacy นี่แหละครับ
ค่ะ
มันทำให้เราไปโฟกัสแต่สิ่งที่เราไม่มี สิ่งที่เราสู้คนอื่นไม่ได้ แทนที่จะหันกลับมามองว่า เออ เราก็มีดีนี่นา เราก็ทำอะไรสำเร็จมาตั้งเยอะ มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของวงจร imposter syndrome ไปเลย ทำให้เรามองข้ามคุณค่าตัวเองไป
อืม จริงด้วยค่ะ นึกถึงเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งเลยค่ะ ที่มีคนแชร์ประสบการณ์ การเป็นผู้ชายที่อาจจะตัวเล็ก แล้วต้องเจอการเปรียบเทียบหรือบางทีก็ถูกมองข้ามจากคนรอบข้างบ่อย
ครับครับ เคยเห็นเหมือนกัน
ๆ มันสะท้อนให้เห็นเลยนะคะว่า การต้องพยายามพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลา เพียงเพราะภาพลักษณ์ภายนอก หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยมันคงกดดันน่าดู แล้วก็อาจจะทำให้รู้สึกไม่พอใจในตัวเองได้ง่าย ๆ เลย
ใช่เลยครับ ฟังดูแล้วมันก็น่าเห็นใจมาก
พอฟังมาถึงตรงนี้แล้วมันก็ดูเป็นเรื่องที่จัดการยากเหมือนกันนะคะ ทั้งความรู้สึกข้างใน ทั้งการเปรียบเทียบจากภายนอก ทีนี้ในแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ย พอจะมีคำแนะนำหรือแนวทางบ้างไหมคะว่า เราจะรับมือกับความรู้สึกท่วมท้นแบบนี้ได้ยังไง ให้ใจเรามันสงบลงบ้าง
มีครับ มีหลายแนวทางที่น่าสนใจเลยครับ ลองมาดูกันทีละข้อนะ อย่างแรกเลยคือ การรู้เท่าทันความคิดของเราเองครับ
รู้เท่าทันความคิด
ครับ คือฝึกสังเกตความคิดลบๆ ที่มันแวบเข้ามาในหัว ไม่ต้องไปเชื่อมันทั้งหมด ลองตั้งคำถามกับมันดู ว่า เฮ้ย ความคิดนี้มันจริงแค่ไหนนะ มันเกิดขึ้นตอนไหน บริบทอะไร
อ๋อ เหมือนจับมันให้ได้ก่อน
ใช่ครับ จับมันให้ได้แล้วก็ตั้งคำถามกับมัน ไม่ใช่ปล่อยให้มันพาเราเตลิดไป ต่อมาคือการปรับมุมมองครับ พยายามมองความผิดพลาดหรือความล้มเหลวให้เป็นบทเรียน เป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต ไม่ใช่หลักฐานมายืนยันว่าเราไม่เก่งหรือเราไม่ดีพอ แล้วก็แทนที่จะเปรียบเทียบกับคนอื่นแล้วรู้สึกแย่ ลองเปลี่ยนมุมมองเป็นการหาแรงบันดาลใจจากเขาแทนว่า เออ เขามีอะไรดีที่เราเรียนรู้ได้บ้าง
ค่ะ เป็นมุมมองที่ดีเลยค่ะ
อีกอย่างที่ช่วยได้คือการฝึกฝนทางใจครับ อย่างเช่นการจดบันทึกหรือ journaling
จดบันทึก
ครับ จดบันทึกความคิดความรู้สึก เรื่องราวที่เกิดขึ้น มันจะช่วยให้เราสำรวจตัวเอง เข้าใจตัวเองมากขึ้นว่า อะไรเป็นตัวกระตุ้นความรู้สึกแย่ๆของเรา หรือการเขียนขอบคุณสิ่งดีๆ ในแต่ละวัน หรือ gratitude journal ก็ช่วยได้ดีนะครับ มันช่วยเปลี่ยนโฟกัสให้เรามองเห็นสิ่งดีๆ ที่เรามีอยู่ แทนที่จะจมอยู่กับสิ่งที่ขาดไป
น่าสนใจค่ะ การเขียนขอบคุณ
และที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ คือการยอมรับและใจดีกับตัวเอง
ใจดีกับตัวเอง
ใช่ครับ หัดชื่นชมตัวเองบ้าง ฉลองกับความพยายามให้กับความสำเร็จเล็ก ๆ น้อย ๆ ของเรา ไม่ต้องรอให้ perfect หรือสำเร็จยิ่งใหญ่ก็ได้ครับ ยอมรับว่าคนเรามันก็มีทั้งด้านที่เก่ง และด้านที่ยังไม่เก่งปนๆกันไป ไม่มีใครสมบูรณ์แบบหรอกครับ และก็พยายามเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด การแสดงออกถึงตัวตนที่แท้จริง หรือ authenticity นี่แหละครับ คือบ่อเกิดของความมั่นใจที่มั่นคงจริง ๆ สุดท้ายเลย ถ้ามันหนักหนารับมือคนเดียวไม่ไหวจริง ๆ การเปิดใจคุยกับเพื่อนสนิท คนที่ไว้ใจ หรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานก็ช่วยได้มากนะครับ การได้ระบายออกมา หรือได้รับมุมมองจากคนอื่น มันช่วยได้เยอะเลย
ฟังดูแล้วการใจดีกับตัวเอง กับการยอมรับว่าเราไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบตลอดเวลาเนี่ย น่าจะเป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะ
ถูกต้องครับ
มันเหมือนช่วยให้เราวางไม้บรรทัดที่คอยวัดตัวเองลงได้เยอะเลย คุณค่าของเรามันไม่ได้ผูกติดอยู่กับว่าเราต้องเก่งที่สุด หรือประสบความสำเร็จตามที่คนอื่นคาดหวังเสมอไป
ใช่เลยครับ การยอมรับในความเป็นเอกลักษณ์ของเรา หรือ uniqueness และการเดินทางไปสู่การยอมรับในตัวเองหรือ self acceptance เนี่ย มันเป็นกระบวนการนะครับ ต้องค่อยๆ ฝึกฝน ต้องใช้เวลา มันไม่ได้เปลี่ยนกันได้ง่ายๆ ปุ๊บปั๊บ
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ ก่อนที่เราจะจบการพูดคุยกันในวันนี้นะคะ มีคำถามหนึ่งที่อยากจะชวนให้ลองกลับไปคิดตาม หรืออาจจะลองตอบกับตัวเองดูนะคะคำถามก็คือ ถ้าเราลองวางไม้บรรทัดที่สังคม หรือแม้แต่ตัวเราเองนี่แหละสร้างขึ้นมาเพื่อวัดความสำเร็จลงชั่วคราว มีอะไรในความเป็นตัวเราเองที่เราสามารถชื่นชม หรือขอบคุณได้บ้างในวันนี้
และนี่คืออีกบทหนึ่งของชีวิตที่ถูกเล่าผ่านนิทาน ถ้าเรื่องเล่าวันนี้ทำให้คุณเงียบคิด หรืออมยิ้มเบาๆได้ ฝากกดติดตาม nithaninlife เล่าชีวิตในนิทานด้วยนะครับ และเจอกันใหม่ตอนถัดไป ขอบคุณที่ฟังจนจบ สวัสดีครับ